สวัสดีค่ะแม่คชาค่ะ
สวัสดี ครับคชา
เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปเรียนได้บอกเอ้ยไปเรียนว่ายน้ำ
ใช่ปะกินอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ โชหมู อ๋อโชหมูปิ้ง โอเคบายเดี๋ยวไปเจอกันที่สระว่ายน้ำ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ให้เห็นตรงนั้นด้วยดิ
มากันแต่เช้าเลย เรียนว่ายน้ำยังไม่ได้ลงทะเบียน
ค่ะ
ชื่อน้องคชารับไว้วันนี้
อ๋อน้องคชาเหมือนจะเรียนกับคุณครูนุ่นนะคะ เดี๋ยวหนูดูให้นะคะ แล้วขอบัตรประชาชนคุณแม่หน่อยนะคะ น้องคชาเรียนกับคุณครูสายลุงนะคะ
อันนี้ห้องล็อกเกอร์ผู้หญิง แล้วก็อันนี้ห้อง ล็อกเกอร์ผู้ชายอ๋อนี่ไงคชาที่เขาบอกว่าให้สแกน เนี่ยสแกนแล้วถึงจะเข้าได้ ตอนนี้กำลังรอ ลูกชาย เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ มาแล้วลูกชายพร้อม ไปลุย
ไป ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว อันนี้ห้อง ควบคุมไฟฟ้า นี่ไงห้องนี้
อ๋อคชา
ล็อกหนึ่งอันนี้เล่น
ไม่ถอดรองเท้า
มาคราวนี้ก็ น่าจะเกือบถึงแล้ว นี่ไม่รู้
เขาบอกว่า เริ่มได้ เริ่มได้สระเนี่ย
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องลองเอาไม้ลงไป ดูดิครึ่งตัว ครึ่งตัวเองเนี่ย แค่ครึ่งตัว เฮ้ยหนาวหนาวอ่ะ ไปก่อน เฮ้ย หนาวเอามาหน่อย เอากล้อง
แม่จัดการให้เอง
กล้องลงมา
หนูว่ายไปว่ายมาให้แม่ดู ว่ายไปแล้วก็วิ่งกลับ มองเห็นไหมเอ่ย อยู่สุดขอบสระเลย เพื่อนไม่มา พอเพื่อนไม่มาปุ๊บ กลายเป็นเรียนคนเดียวไปเลย <laughs> ตัวต่อตัวเลย <laughs> ได้ว่ายน้ำแล้ว ครูบอกว่าว่ายไปเลยว่ายไปเลยว่ายไปเลย ว่ายไปเลย แอบดู ป๊าป๊า <laughs>